คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของป.ประสาททองป.ประสาททองงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ป.ประสาททองให้เลขสี่กับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด ชุดสามตัวให้ หก สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป.ประสาททองให้ หนึ่งศูนย์หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หนึ่งศูนย์หก ออก หนึ่งศูนย์หก ถูกเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ป.ประสาททองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาโดยสุภาพบุรุษงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุภาพบุรุษให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสี่กับเลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่งกับเลขหก ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้ศูนย์ หก กับ เจ็ด ศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก เลขท้ายสองตัวออก เจ็ดศูนย์ ให้ ศูนย์ หก กับ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาตอนรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา รวยทั่วไทยออนไลน์ให้ศูนย์ หก กับ ศูนย์ เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก เลขท้ายสองตัวออก เจ็ดศูนย์ ให้ ศูนย์ หก กับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ รวยทั่วไทยออนไลน์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อโหนสายทานงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โหนสายทานให้เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้โหนสายทานยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อแหล่งเซียนงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แหล่งเซียนให้เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด เด่นเลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี หนึ่งห้า สองห้า สี่ห้า แปดห้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้แหล่งเซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาตอนรวยทั้งประเทศงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยทั้งประเทศให้เลขสี่ตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้ สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า ชุดสามตัวให้ แปดสี่สาม สองสี่เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั้งประเทศให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยทั้งประเทศยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อบารมีเจ้าพ่องวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บารมีเจ้าพ่อให้เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า ตัวเดียวให้เลขสี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ชุดสามตัวให้ แปดหนึ่งศูนย์ หกสี่สอง แปดห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้บารมีเจ้าพ่อยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อเข้ามาต่อได้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสี่กับเลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ถ้าเลขห้ามาก็จะมี สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อกันเลยครับมาที่ดาวมงคลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมงคลให้เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้ ศูนย์เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก เจ็ดศูนย์ ให้ ศูนย์เจ็ด ออก เจ็ดศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมันโดยอ่างชัยนาทงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่างชัยนาทให้เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ ชุดสามตัวให้ หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อ่างชัยนาทยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเข้ามาโดยอู๊ดเชียงใหม่งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อู๊ดเชียงใหม่ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ให้ หกศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อู๊ดเชียงใหม่ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อจักรวาลโชคงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จักรวาลโชคให้สองชุด ชุดแรกให้เลขศูนย์กับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า ชุดสามตัวให้ หนึ่งศูนย์เจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขหก ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้ หกหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกหนึ่ง หกหนึ่ง เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้จักรวาลโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเข้ามาต่อสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามเหลี่ยมนำโชคให้เลขหนึ่งกับเลขสี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้ หกหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้ หกหนึ่ง หกหนึ่ง เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อกันเลยครับมาโดยด่วน เก้าเก้า แม่กองงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วน เก้าเก้า แม่กองให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหนึ่งกับเลขสี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งแปด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่แปด ชุดสามตัวให้ หกหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปด ห้าสี่สอง และอีกชุดหนึ่งให้เลขห้ากับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหก ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา ด่วน เก้าเก้า แม่กองให้เลขหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้เลขหก เลขหก เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้ ด่วน เก้าเก้า แม่กองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาเติมพญาดงชมแดงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พญาดงชมแดงให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสี่กับเลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี หนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ แปดสี่ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขห้ากับเลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้เลขหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หก ให้เลขหก เลขหก เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้พญาดงชมแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาเติมด้วยกระต่ายบนล่างงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระต่ายบนล่างให้เลขสองกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง ศูนย์ สอง ถ้าเลขห้ามาก็จะมี หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายบนล่างจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตอนซัดจือเทลางวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซัดจือเทลาให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ศูนย์ ห้า หก ห้า ชุดสามตัวให้ สี่ ศูนย์ ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซัดจือเทลาจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อยซื่อกงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซื่อกงให้เลขแปดตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซื่อกงจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อยมือหนักงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มือหนักให้เลขสี่ตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้ สี่หนึ่ง กับ สี่แปด ชุดสามตัวให้ เจ็ดสี่แปด ศูนย์สี่หนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ มือหนักจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อยลูกไทยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกไทยให้เลขหนึ่งกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ชุดสามตัวให้ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ ลูกไทยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อก็เลยเข้ามาต่อด้วยกระต่ายดำงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระต่ายดำให้เลขหนึ่งกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ สาม สี่ ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายดำจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อเลยเข้ามาตัวจิตรกรงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จิตรกรให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้จิตรกรจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาเตอด้วยตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำราเรียงเบอร์ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขเจ็ดกับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ตำราเรียงเบอร์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น สอง ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ชุดเด่น เก้า สอง ห้า เก้า สอง เจ็ด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ